ป้องตัวเองอยู่ตลอด หาเหตุผลไว้ support ตัวเองหาเหตุผลไว้เพื่อปกป้องตัวเองอยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อไรที่มันพอละเหตุผลเนี่ยไม่เอาละมันเหนือเหตุผลไปแล้ว มันจะไม่เอาเหตุผล มันจะเอาแค่ ยอมรับ คือไม่ต้องอธิบายอะไรแล้ว มันเหมือนกับว่ามันยอมรับได้แล้วมันก็เลยชอบที่ให้สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างนั้นแหละ นะ เคยมีคนเข้าใจเราผิด นะเขาไม่เข้าใจเรา แต่เขาให้ความเห็นเราว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม แล้วเขาก็พูดให้เราแบบนี้แบบนี้แบบนี้ นะ สิ่งที่เราทำได้คืออะไร เรากลับรู้สึกว่ามันจริงอย่างนั้นแล้ว ไม่ได้พยายามปกป้อง ในความเป็นเรา ว่าเขาจะมองเห็นเราอย่างนั้น นะ พอเรายอมรับได้แล้วตอนนี้ เราจะรู้ว่าเราคือเราเขาคือเขา มุมมองมันไม่เหมือนกันสิ่งที่เป็นเขาไม่มีทางรู้ถึงความเป็นตัวตนของเราได้จริงหรอก เมื่อเรารู้ตัวเองชัดแล้วใช่ไหม มันไม่มีเหตุผลใดที่จะไปให้เขาเลย อ๋อเขาเห็นอย่างนั้นเหรอ ก็ก็ เรากลับรู้สึกว่ามันงดงาม ในความจริงอะ ความจริงนั้นมันงดงามในในในความในตัวของมันอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรเพราะเขาเห็นอย่างนั้น มุมมองเขา ไม่ใช่ความผิดเรานะแล้วก็ไม่ใช่ความผิดเขานะ ถ้าเขาถามเราก็อธิบายแต่ถ้าเขาไม่ถามเราก็ไม่อธิบาย นะ